I feel like I'm
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทสญาณีนาลา วันนี้ดิฉันจะพาไปเที่ยวชมบรรยากาศเกาะพีพี เราไปชมกันเลยค่ะ
เกาะพีพีอ่าวที่ขึ้นชื่อว่าสวยงามในอันดับต้นๆของกระบี่ ยอมรับว่าสวยสะกดตาทั้งสีน้ำทะเลหาดทรายขาวละเอียด วิวภูเขาหินปูนที่ตั้งตระหง่านรอบๆอ่าวค่ะ สวยงามจริงๆค่ะ
และนี่คือสถานที่พักโรงแรมทรายพีพีไอแลนด์วิลเลจค่ะ
รีสอร์ททรายพีพีไอแลนด์วิลเลจ ซึ่งเป็นรีสอร์ทเขตร้อนที่เหมือนฝัน บนหาดทรายส่วนตัวที่ขาวบริสุทธิ์ยาว 800 เมตร ซึ่งโอบล้อมด้วยผืนน้ำสีฟ้าครามของทะเลอันดามัน รีสอร์ทตั้งอยู่ท่ามกลางสวนมะพร้าวของขนาด 70 เอเคอร์ ในพื้นที่ส่วนตัวของอ่าวโละบาเกาบนชายฝั่งตะวันออกเฉียงเหนืออันเงียบสงบของเกาะพีพี สวยงามมากเลยค่ะ
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
Yeah. There's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yeah, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues, I need a comb to get through. Don't need to groan with you, just go get your own tissue.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign.